สวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับคุณกรณ์นะวันนี้จะมาพาไปอีเวนต์ใหม่เนาะชื่ออะไรนะ เอ่ออะไรนะอีอีลี่เหรออะไรเนี่ยโมของ Mojang Official Party นะครับ ก็จะเป็นของเอ่อ biome ใหม่เนาะที่เขามาโปรโมทนะครับ ก็ วันนี้จะมาพาไป ทัวร์กันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างผมก็ เข้ามาแค่ไอ้ตรงประตูที่เขาให้คุย เอ บี ซี แล้วก็ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะมีให้เล่นมินิเกมนะครับ เหมือนกับ สิบห้า ปี เอ็ม ซี นะฮะผม น่าจะน่าน่าน่าจะคล้ายๆกันนะ ส่วนตัวที่ ที่ที่มานะ โอเค โอ้ shit นี่ผมเข้ามาตรงประตูนะ มีเวลาบอกด้วยประเทศอะไรเนี่ย เต็มเลย แต่ไม่มีประเทศไทยนะ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะ โอเค อันนี้เมื่ออันนี้เมื่อเราเข้ามานะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่า สติ๊กเกอร์บุ๊ก อ๋อเราไม่มีสติ๊กเกอร์นะ โอเค ก็ให้หาสติ๊กเกอร์นะครับ เอ่อ เข้ามา นี่เราจะเห็นตรงนี้เนาะ นี้ของ Mojang นี่เข้ามาจากประตูตรงนี้นะครับ เข้ามาเราก็จะมี เอ็น พี ซี สองตัวเนาะ ต้อนรับ
Welcome to the Mojang office. You've come at
ต้อนรับเข้าสู่ Mojang อะไรประมาณนี้
Thank you for visiting. We would normally
ว่า signature เลยคือตรงนี้ครับผม ตรงป้าย Day one นะฮะแล้วมีทั้งหมด ห้า วันนะ ก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวของ ของในในเอ่อใน map เนี่ยครับที่ได้ก็เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ ก็จะมี สาม ชิ้นเนาะมีหมวกแล้วก็เสื้อแล้วก็เป็นผ้าคลุมเนาะผ้าคลุมก็ อะไรใครทำอะไรวะเสียงก็จะแบบแรงอย่างนี้เลยครับ อันนี้คือ สิบห้า ปีเนาะใครที่ไม่ได้ก็ เสียดายเลย ของดีมาก สิบห้า ปี เกมสนุกมากครับ ตัวเกม เกมแบบสนุกมากผมดูเสียงกัน เอ่อ สัก สัก เออ สามห้าพอ สาม โอเค ไม่น่ามี ต่อไป ก็มาเล่นกันดีกว่า เพราะว่าอันนี้เริ่มเลยก็มัน เอ่อ ภารกิจ ภารกิจเมื่อกี้มันดูก่อน มันน่าจะให้มาวันแรกเนาะ Daily ก็คือเล่นทั้งหมด อ่า สาม ออฟฟิศนะครับผม Deployment โอเค เราต้อง ผ่าน สาม สี่ ด่าน ก็จะมีนี่ฮะ เป็นด่าน เป็นรูปหน้า creeper มีหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม แล้วก็สี่ฮะ เป็นสีเขียว เออ เราต้องไปเล่นสีก่อน สีเขียวไหม อ่า สีเขียวดีกว่า จะไหวไหมนี่ ไปเลย ไปแล้ว โอ้โห โหลด map ถึงกับต้อง ต้อง ต้องโหลด map ใหม่เลยเหรอ โอเค เป็น เป็นแบบมินิเกมอ่ะ นี่ต้องโหลดอีกปะเนี่ย โหลด resource ปะเนี่ย เฮ้ย ไม่โหลดว่ะ ปื๊ด มาแล้ว อันนี้มีอะไร หนึ่งดาว สามดาว มีเป็นดาวฮะ มี top ด้วย อู้ มีคนเล่น นี่กลับล็อบบี้นะ โอเค เดี๋ยวลองหนึ่งดาวก่อนกัน เรา newbie เราเด็กติ๋ม โอ้ shit shit เฮ้ย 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 นี่มัน dropper นี่หว่า โอ้ shit โอ้ย นี่มัน dropper ปึ๊บ โอเค ได้หนึ่งดาวแล้ว โอ้ ดูดูผมมาเล่น dropper เนี่ย โอ้ ได้มาสามสิบเจ็ดบาทนะฮะ อ๋อ โอเค สองดาว เดี๋ยวเด้เรามาเล่น dropper เฉยเลยท่านผู้ชม จิบหายแล้ว อุ้ย เฮ้ย holy shit holy shit โอ้ โอ้ เอ้ยเอ้ย อยู่ไหนเนี่ย เพื่อนไปด้วย ทางนี้ เอ้ย เพื่อนเอ้ย เอ้ย รีบรีบโดดน้ำ เออ โอ้โห ได้หนึ่งดาวฮะ เขาบอกว่าเกณฑ์มันต้องอะไรเนี่ย อันนี้ อ๋อ อ๋อ score score top score โอ้ เราต้องได้สองดาวเมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้เขาบอกเป็นไอ้นี่สกอร์เฉย โอ้โห ยากนะเนี่ย ทำเล่นไป โอ้โห โอ้โห อ่ะ ต้องเล่นเรื่อยๆ ถึงจะข้ามอ่ะ ยี่สิบ โอ้ ไอ้เอ้ย แต่ไม่ได้สองดาวมันยากขนาดนี้เลยเหรอ
The Pale Garden is invading the other
มี tutorial ด้วย เออ คงไม่ต้องเนาะ dropper น่าจะเล่นกันง่ายๆ มันก็แค่กระโดดให้ลงช่อง เป็นอะไรที่ยากมาก โอ้ fuck fuck โอ้ เช็ดเช็ด เช็ด โอ้ย อื้อหือ เฮ้ยพี่ โอ้โห อะไรเนี่ย เอ้ย โอ้โห ดู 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 โอ้โห อะไรวะเนี่ย น้ำ น้ำอยู่ฝั่งนู้น ยี่สิบวิ โอ้ บอกเลยว่า แม่งโคตรยาก เออ อะไรกูอยู่ top สามได้ไงเพื่อนๆ เฮ้ย โอ้โห สิบสามวิเล่นได้ไงเนี่ย คุณไฟ ยังไงอะ ได้ ผมได้ติ๊กเกอร์ไหมอะ อันนี้ภารกิจบอกเฉย ติ๊กเกอร์ได้ไหมอะ ไม่เห็นได้เลยเลย ติ๊กเกอร์ก็ไม่ได้ ไม่มีอะไรเลย โอ้โห เดี๋ยวไปเล่นอันอื่นก่อนดีกว่า ผมว่าไม่น่าไหว เราไปอันอื่นก่อน พักเลย พักเลยสีเขียว เดี๋ยวจะเอื้อนเลย แล้วไปสีอื่นก่อน สีเขียวนี่เอาไว้สุดท้ายเลย ผมบอกเลยนะ ถ้าทำสีเขียวเอาไว้สุดท้ายเลย เออมาละ โอเค เอ่อเมื่อ อันนั้นมันที่เราทำมันคือสีเขียวตรงนี้ใช่ไหม dropper สีม่วงไหม สีม่วงเป็นไฟเหรอนี่มี creeper เราลองลองลองม่วง มาลองม่วงดูอะ เอามาโหลด ปึ๊บ โอเค มาละ เอ่อเล่นยังไงอะพี่
The Idea Vault contains the most precious thing in the whole
เป็น ไอ ดี อ๋อเป็น speedrun เหรอ อ๋อเป็น run เหรอ อุ๊ยชิต อ๋อเป็น run เหรอ กระโดดลง วิ่ง ปาบปาบกระโดด เอ้าเอ้า what the what the fuck เอ้ยไม่กระโดดให้อ่ะโอ้พี่ โอ้สตีฟนายอย่าบังเพื่อน ไปไงเนี่ย เอ้า ไปไงอ่ะ เอ้า ไม่กระโดดให้อ่ะงงมาก อะไรกับเนี่ย แล้วจะขึ้นไปยังไงเมื่อกี้ โอ้โห อ๋อ อู้ อ้าว อู้ยากอยู่เนี่ยคุณดู เฮ้ยโอ้อีไลท่าโอ้ไม่นะ อ้า เออคุณตกจากที่สูง respawn ใหม่ โอ้เจ็ด เริ่มใหม่หมดเลยเหรออุ้ยจะโหดเกินไปแล้ว อันนี้โหดเกิน อันนี้ก็โหดไป โอ้โหเวลาเจ็ดสิบปีเลย โอ้โหโคตรยาก อ๋อ คือกระโดดได้เลย โอ้โห คิดว่ามีบัฟ อันนี้คือกระโดดได้เลย โอ้ยากยากยาก โอ้โห เชียด โอ้โหเหลือจะเอื้อน ไปเลย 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 เฮียเนี่ยยากจริง ไปเลย สวย ไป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  ยากนะเนี่ย อึ๊บ โอ้ชิ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรขาวๆตรงขวามืออุ้ย กระโดดไม่ค่อยติดฮะ ไป อึ๊บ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  อึ๊บ ตึ๊ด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 เฮ้ยใกล้ถึงเส้นชัยแล้วคนดู เอ้ยชิดโอ้โหทำไมมันเหยียบให้วะโอ้โห โอ้โหได้หนึ่งดาวอ๋อได้สแตมป์ฮะ speedy โอ้ ชิดนี่ฮะได้สแปมแล้ว speedy โอ้โห โอ้ โอเคโอเคโอเค thank you thank you เออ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  very good ไปกลับ เออแนะนำให้มาทำสีม่วงก่อนนะคนดู คือสีม่วงนี่คือง่ายมาก หนึ่งดาวนี่คือได้เลย เดี๋ยวนี่ที่ไหนนะ นี่คืออ๋อ speed ก็คือเด้งมาตรงนี้ โอเคโอเคโอเคเราเราเอาแค่สแตมป์ฮะ เราแค่สแตมป์พอคนดู เมื่อกี้เราทำอะไรสีม่วงเนาะ โอ้โห เดี๋ยวจะเอื้อนเลย มาแล้วสีม่วงทำแล้วนะครับสีเขียวนี่ เอาไว้ค่อยคุยที่หลังเลย เออต่อไปเป็นสีเหลืองก็ได้ปะ ก็ได้สติ๊กเกอร์มาแล้วก็ให้ทำสี่อย่างใช่ไหม วันแรกให้เก็บเออ achievement ไอ้ตรงนี้ให้ครบ สี่อันได้มาหนึ่งนะฮะขาดสาม ก็สีเหลืองก่อนเลย ไป สีเหลืองคืออะไรครับผม มินิเกม เมื่อกี้เป็น speedrun แบบโอ้โห คนเราก็ต้องมีพลาดกันบ้างคนดู อุ้ย shit อะไรเนี่ย
Welcome to the Q A department. The devs here work.
คิว เอ Workman คือเล่นเกม สตาร์ทเลยไม่ต้องมี tutorial ฮะ อ๋อ ตี bug เหรอนี่ไง มาดิ อุ้ยอย่าแย่งครับน้อง ผมครับของผม โอ้โห ของผมครับ เฮ้ยเชี่ยโอ้ชิต เออไม่นะ สวัสดีเพื่อน ตี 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 นะตี bug ครับผม อ่า developer ทุกคนเจอ bug อยู่แล้ว แล้วปกติเลย bug เนี่ยอยู่กับทุกคนเลยฮะ เฮ้ย ไม่ทัน โอ้เชิดโอ้โหเฮียคะแนนโอ้โหมันลดห้าวิเลยนะคนดูอย่ากระโดดไป อย่ากระโดดไป ตุยแบบผมนะ อะไรอะ เอา โอ้ไม่ผ่านด้วยไม่ได้สแตมป์ด้วยแปลว่ามันต้อง มันต้องถึงเกณฑ์เขาเนาะ มันต้องถึงเกณฑ์ของเขาฮะ อันนี้คือเล่นให้สี่ สี่อันนี้คือ top โอ้โหโอ้โหห้าร้อยสภาพ อันนี้เขา มีเงื่อนไข
There's just too many of them.
บอกว่า ต้องอะไรไหม
The new game drop has infected
เราต้องได้เท่าไหร่ อาจจะต้องสองร้อยหรือเปล่าเกณฑ์ที่ได้มา กระโดดระวังด้วยฮะ อุ้ย อืม อืม กระโดดกระโดด ของเราเพื่อน ของเราเพื่อน เราขอโทษ นายโดนเราแย่งแล้ว ปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กระโดดแล้วก็ไปตีถึงไหมเออหก หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า เก้าแล้วฮะ แล้วก็สิบ สิบนะฮะอุ้ยโอ้ shit here we go again โอ้คะแนนผมลดเลยโอ้โหคนดู โอ้หนึ่ง ข้างบนหัวผมเมื่อกี้นะ โอ้ สอง สามสามดิเออ ใช่ ห้า แล้วก็หก เจ็ด แปด เก้าถึงถึงไหม ถึงเถอะพี่โถเฮ้ยถึงเหรอโอ้ เวลาไม่ถึง โอ้ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ บักเกิดไหม โอ้ผมนี่ โคตรเสีโคตรเสียวเลยฮะ บอกไว้ก่อนอุ้ย เอ้ยโอ้โหทำไมไม่วิ่งวะหาเอ้ย หนึ่งโอ้โห เราต้องวิ่งทุกครั้งเลยเนี่ยต้องปรับ auto speed นะ โหนี้ไม่ถึงแน่นอนกระโดดอย่างนี้ไม่ถึง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้ ได้สามดาวฮะ คะแนนพันห้า โอ้ อันนี้ อันนี้ อันนี้ปั๊ม ปั๊มเงินได้ดีนะ ผมบอกเลยว่าแป๊บเดียวนะ ผมได้มาแปด แปดร้อยอ่ะ ผมได้คะแนนพัน พันห้าแปดสิบ แล้วก็ได้สามดาว แต่สแตมได้ไหม สแตมทำไมไม่ได้อ่ะ สแตมไม่ได้อ่ะ วาย ทำไมสแตมไม่ได้อ่ะเพื่อน เราอยู่ที่หนึ่งแน่เลย ผมบอกเลยนะคนดู เราต้องอยู่ที่หนึ่ง นี่ฮะ โอ้โห คะแนน แต่ว่าคะแนนต้องครบหนึ่งพันหรือเปล่า แต่เกินแล้วนะ ทำไมไม่ได้อ่ะ
There's just too many of them. The new
เอาใหม่ฮะ หนึ่ง มันหายไปหมดแล้ว เก้า ยี่ ยี่สิบ โอ้ ได้สองดาว สแปมก็ไม่ได้ ให้ตายเด้อ เนี่ยมันตันแล้วว่าผมไม่ได้สแปมได้ยังไงอ่ะ มันต้องมีอะไรสักอย่าง หรือว่าปลากลัวหรือเปล่า นี่เหรอ โอ้ เพื่อนนายบังอ่ะ มันปรับ auto sprint ได้หรือเปล่า ถ้าเป็นใน mobile มันปรับได้นะคนดู ผมว่ามันโกงมากเลยนะ ผมหาแป๊บหนึ่ง ในคีย์บอร์ดมี auto sprint ไหม อันนี้ auto jump ปรับมาก็ดี อันนี้ ทัช ทัช มันมี นี่ sprint to joy ผมว่ามันไม่น่ามีป่ะ เพราะว่า ไม่น่าจะมีนะ โอเค โอเค เราต้องกด control แล้วก็วิ่งนะฮะคุณดู เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้ บัง นายบังอ่ะเพื่อน นายขายถั่ว เราไม่กินถั่วนะเพื่อน อึ๊บ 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 โอเคฮะ ปลากลัวไป เพื่อนไปไหนแล้วคนนั้นอ่ะ นายต้องปลากลัวนะเพื่อน เพราะนายต้องไปเก็บของ เฮ้ย เฮ้ย อึ๊บ อะไรอ่ะ Yeah, I need office pass. เออเขาไงเดี๋ยว What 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 อุ้ยอุ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ เหมือนเออ มันต้องการ office pass หรอ ถึงจะไปได้อ่ะ ต้องไปนี่ได้ ทำไมอ่ะ office pass หาจากไหนอ่ะ เฮ้ย แกะ แกะ โอ้ ได้แล้วฮะ Bug Caster อ๋อ คือถ้าเราจะเอา เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อติ๊กเกอร์นะฮะ ให้มาปากัวเนาะ เนี่ยได้มาแล้ว อันนี้ง่ายนะ ผมว่ามันคุยกับแกะแล้วก็ได้เลย แต่ถ้าจะมาปั๊มเงินผมว่า Bug Junker เอ้ยเอ้ย Bug Bug Character ใช่ไหม ผมว่าง่ายดีนะ ผมได้เงินพันแปดเยอะมากเลยนะ เดี๋ยว เออเดี๋ยวผมขอขึ้นไปข้างบนก่อน อันนี้น่าไม่มีอะไรปะโดนหลอกปะเนี่ย โอเคมีเนาะ โอ้เช็ดอึ๊บอึ๊บขึ้นไปได้อะไรเนี่ย ได้ใจคนดูหรือเปล่า ชิดโอ้โหเกือบเกือบแล้ว เกือบแล้ว โอ้โหปึ๊บโหยากนะเนี่ยอุ้ยโอ้ไปเราไปเล่นบาร์จังเกอร์กันดีกว่า กดไปหนึ่งทีไปยิง เออ เออ โอ้โห หล่อลื่นเมื่อกี้ เอาเงินสองพันดีกว่าฮะอะไรนะ official pass ป่ะ ที่มันต้องการ เดี๋ยวต้องดูว่าหาจากไหน เออหนึ่งร้อยเออ โอเค ตังสองพันโอเคครับ เดี๋ยวไปดู official ใช่ไหม official ครับกับล็อบบี้ครับโอเค ได้มาสองสแตมป์แล้ว ถือว่าเร็วอยู่นะ เพราะว่ามันมีอยู่ห้าห้าอันนะ เพราะว่า item มันมีสามอัน เราต้องหา เราต้องหา เออทำไว้เนี่ย แต่เขาให้เวลาสิบวันนะ จำกัดของตอนนี้นะครับ เอ่อ ของอีเวนต์นะ อีเวนต์ของโมแจง โอ้เมื่อกี้สีเหลืองมาแล้ว อันนี้คืออะไรอะ Marketplace เออมีอะไรเนี่ย ชุดแลบแปดร้อย jump speed นี่ไง Office Pass ฮะหนึ่งพัน Office Pass ไอชุบ อันนี้ potion อันนี้ Office Pass ฮะ เราเก็บ Office Pass มา นี่ฮะ Office Official Key แล้วก็ตอนนี้เรามีเงินอยู่พันสองเยอะอยู่เนี่ยดิวเฮดว่ะอุ้ย อุ้ย ซื้อมาทำไมเนี่ยแปดร้อยให้ตายเถอะโคตรแพง โอ้โห ไปซื้อ jump ด้วยฮะ เออเนี่ย jump jump speed ไม่เท่าไหร่ผมว่า jump มันโกงเราไม่เล่นหมวด speed โอเค ให้เราไปสีเหลืองต่อ เพราะว่ามันให้ใช้ Official Key ในการยืนยันตัวตน เราไปยืนยันตัวตนก่อนสีเหลืองแล้วก็กระโดดเลยฮะ นี่ครับผม เราก็อะไรเอา item ให้เขาเหรอ อ๋อ อ๋อ คุณมี item แล้วเอาอันนี้คุณเก็บ item แล้วคอย โอเค เรามี item key ครับสามารถมาได้แล้วทำอะไรครับผม ตรงนี้ ตรงนี้มีอะไร มีอะไรคลิกที่คอมอู้ shit อะไรวะเนี่ย อะไรอะ ห้องลับเหรอ อะไรอะ อ๋อ เป็นกล้องวงจรปิด เอ้ย แปลกแปลก Easter egg แน่นอน ห้องนี้ห้องไหนก่อน โอเค ไม่น่ามีอะไรปะอันนี้ให้เราดู ห้องนี้ห้องไหน ห้องไหนไม่รู้ เก็บของก่อน แล้วก็มีตู้เซฟ อู้ชิดอู้โอ้โห อุ้ย อันนี้ดี อันนี้ดี อย่าลืมมาทำกันนะฮะ ไอ้ ไอ้แล้วไอ้ ไอ้ ไอ้บ้าน ไอ้ ตรงไหนวะ ข้างล่างปะ ที่มันเป็นกล้องวงจรปิดแล้ว แล้วมันเป็นลูกตาของไอ้ตัวชื่ออะไรนะ ที่เป็นต้นไม้จะ จะตุ๋ยผู้เล่นน่ะ ใช่ข้างล่างหรือเปล่า นี่คืออะไรคีย์บอร์ดเหรอ ปั๊บ กดได้ไหม enter enter รัวๆ นี่ปะจะเป็น Easter egg อุ้ยชิด มีอะไรปะเนี่ย มีเสียงฮะคนดู ตรงนี้มีเสียง ไม่มีอะไรมา มา มาเล่นผมนะ โอเค น่ากลัวจริงๆเลยนะครับฟู่โอเค งั้นเราไปล็อบบี้กัน เพราะว่าอันนี้เราเสร็จแล้ว ตรงนี้เราแก้ Easter egg เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่น่ามีอะไร เอ๊ะ โอเคล็อบบี้เหลืองไปแล้ว สีอะไรนะ สีม่วง สีม่วงทำแล้ว ก็จะเหลือสีฟ้าใช่ไหม ฟ้ากับเขียว โอเค เหลือฟ้าเดียว ฟ้ากับเขียว ฟ้ากับเขียว ไปแล้วฮะ ม็อบเฟเดตี้ มาแล้ว ปึ๊บ อะไรวะเนี่ย ใครเป็นอะไรตายเนี่ย เอ้า เอ้า มาถึงได้สแปมเลย What the fuck is that ปุ๊บเออคุณมีอะไรเนี่ย Mojang Official อ๋อนี่ฮะ Mojang Official ไอ้บัตรนั่นนะผมได้หมดไอ้ชีวิตผลงานดีโอเคโอ้เราได้แล้วครับผมสติ๊กเกอร์ฮะ เรามี Mojang Official ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเลยได้แล้วหนึ่ง สองสามเนี่ย สาม นี่ใช่ไหม นี่ไง ได้ไปแล้วฮะ โอ้ ได้มาแล้ว Secret Book ได้ Sister Book ได้มาสามอะ อะไรอะ ได้มาหนึ่ง สอง สาม สติ๊กเกอร์ สติ๊กเกอร์ มีด้วย Easter egg สติ๊กเกอร์นะครับ เมื่อกี้ที่เอาไปทำน่าจะได้สติ๊กเกอร์หรือเปล่า ผมไม่รู้ เออ เล่นยังไงเนี่ย เล่นไงวะ กันดู อันนี้กลับล็อบบี้แน่นอน น่าจะ อันนี้หรือเปล่า เป็นไงอะ เพื่อนๆ อันนี้เหรอ ขึ้นไปข้างบน ไปไปเลยงั้นน่ะ ไปไปเลย ไปดิ ไปดิ ไปอะไปดิ ไปนายอะไป ไม่ไป <laughs> นายอะไป เดี๋ยวไปเอง โอ้ชิต นี่เป็นไง โอ้ งงงง เรามีพลังเพื่อน นายมีเปล่าพลังอ่ะ คนเราพลาดได้ว่าเรามีพลัง โอเคไปทางนี้ฮะ นี่สมถึงก็ร้องเลย นี่ฮะ ได้แล้วผม อ่า เอนจิเจอร์เหรอ เอนจินเหรอ อ่า ได้มาแล้ว เป็น เอนจิเนอร์ ไม่น่าเป็น เออ เครื่องมือเนาะ เป็น เป็นเหมือนกับซ่อมแซมอะไรอย่าง นี่ฮะ ได้มาแล้ว อ่า โอเค ได้แล้วฮะ โอ้โห ยากมาก ดู กว่าจะกระโดดมา อย่าลืมเตรียม jumper มาสักสิบอันด้วยนะฮะ สักสิบอันนะ สักสิบอัน เตรียมเอาไว้ เฮ้ย อ๋อ นี่ไง โอเค ได้ละ ฝั่งตรงข้ามนะเป็นอะไร เป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกัน โอเค ไม่น่ามีครับ กลับล็อบบี้เลย นี่ คืออุ้ย
The new game drop is causing
สตาร์ทเลย มีเกมให้เล่นด้วยฮะ หาเงิน ไปเลย ฆ่าไงอ่ะ อุ้ย ชิด ชิด โอ้โห โคตรยาก เฮ้ย เอา เพย์สตาร์เตอร์ โอ้ อย่างน้อยได้ ได้ตามมาเยอะมากเลยนะ เออ เพลง ควรหยุดแล้วนะ เพลง เดี๋ยว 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 โอเค อ๋อ เพลงหยุดให้ละ โอ้ แปลว่ามันมีสติกเกอร์ให้หมดเลยนะ ถ้าเราเล่นปลดล็อก achievement ต่างๆ นี่ฮะ เพราะว่าผมว่ามันต้องมีเนาะ นะฮะ หมายว่ามีเยอะมากเลย แปลว่าด่านแรกเราต้องเก็บสติกเกอร์ให้ครบทุกตัว แปลว่าต้องเก็บสติกเกอร์ให้ครบทุกตัวเลย เดี๋ยววันนี้เอา เอาผ่านสี่ด่านก่อน เอา quest อันแรกก่อน โอเค สีนี้น่าจะครบแล้ว ใช่ไหม <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูกัน มาลงไว้ก่อน แต่สนุกดีครับ สนุกดี วันแรก โอ้เชิด เออ สีเขียว เหลือง เหลืองไปแล้วใช่ไหม เอ้ย ม่วงไปแล้ว เขียวสุดท้าย โอเค น่าเล่นครบละ ก็จะเหลือเขียวสุดท้าย แต่จริงๆเราขาด ขาดเขียวใช่ไหม เดี๋ยวไปดูบอร์ด บอร์ดกระดานกัน บอกเลยว่าจัมป์นี่คือหมดแล้วอ่ะ ขายดีมาก ได้เงินน้อยมากนะ ผมว่าไปตีตุ่นอ่ะ สีอะไรวะ สีฟ้าเหรอ สีฟ้าหรือเหลืองวะ ที่ไปตีตุ่นอ่ะ ผมว่าดีมากเลย เนี่ยฮะ ผ่านแล้วครับผม เราแค่ไปเล่นนี่ฮะ กด นี่ฮะ ผ่านแล้ว เราเล่นให้ครบสี่อันนะ แต่สติกเกอร์นี่ ถ้าว่างก็เล่นเก็บให้ครบก่อนก็ได้นะครับ สติกเกอร์ ผมไม่รู้ว่าสติกเกอร์นี่จะ เออ จะรวมของอันพรุ่งนี้หรือเปล่า ว่าพรุ่งนี้มันเป็น day two ใช่ไหม มันจะเป็นอันเนี้ย เนี่ยมันจะขึ้นว่า day two ผมไม่รู้ว่ามัน มันจะรวมกันหรือเปล่ากับสติกเกอร์นี้ ว่าจะเป็นหน้าต่อไปอันนี้ อันนี้ไม่รู้ ก็ผมจะได้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ รวมแกะเป็นห้า ได้มา หก เจ็ด ได้มาเจ็ดสติกเกอร์นะฮะ เจ็ดสติกเกอร์ ใครมีอะไรก็สามารถแชร์กันได้นะ สติกเกอร์ตัวไหนที่คิดว่าผมยังไม่มีหรือว่าอะไรพวกนี้ก็แชร์ได้ ผมไม่มีเงินอ่ะ อันนี้ชุดตังค์ไม่พอดิ โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วเนาะ ก็น่าจะไม่มีอะไรละ เพราะว่าวันแรกผ่านเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันที่สอง ก็ถ้าผู้เล่นคนไหนก็มีอะไรก็สามารถแชร์ได้นะครับ นี่อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อ นี่มันเป็นโน้ต เดี๋ยวเช็ค โอเค น่าจะเป็นโน้ต โน้ต official อ๋อ เป็นม็อบนู่นนี่นั่นนะ เป็นเหมือนบ้านหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ โอเคครับ ก็เจอกัน day two สวัสดีครับ ยู เดี๋ยวเก็บเงินก่อน โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายครับคนดู